สามสิบเจ็ด ก้าวย่างที่ภูมิใจ สู่วัยเกษียณที่ภาคภูมิ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทาง เห็นทางที่แสวง ดิน เอ่ย
นายจรัญ ดงอุเทน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหว้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหก ประวัติส่วนตัวเกิดวันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด บิดา นายสมดี ดงอุเทน มารดา นางหนูพิน ดงอุเทน สมรสกับ นางจงรัก ดงอุเทน ข้าราชการบำนาญ อดีตครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองหว้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหก มีบุตรด้วยกันสองคนคือ นายเจษฎาดงอุเทน และนายเจนวิทย์ดงอุเทน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านดงใหญ่ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวาปีปทุม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนวาปีปทุม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เอกวิทยาศาสตร์ วิทยาลัยครูมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จบการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติรับราชการ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งรับราชการครู ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองหว้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหก หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านไทรโยง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหก หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองหว้า จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี ผลงานดีเด่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติหนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษาจากครุสภา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลครูดีเด่นเนื่องในงานวันครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในนามโรงเรียนบ้านไทรโยง ได้รับรางวัลการพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในงานวันครูแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น อำเภอคง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผลงานสุดท้ายในชีวิตราชการ คือการริเริ่มความคิดในการสร้างโดมอเนกประสงค์ โดมนี้เพื่อน้อง โรงเรียนบ้านหนองหว้า โดยได้รับงบประมาณจากความร่วมมือของชุมชน ผู้ปกครอง ครู ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน ซึ่งสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เกิดประโยชน์ต่อลูกๆนักเรียนในการทำกิจกรรม เช่น กิจกรรมหน้าเสาธงเวลาเช้าเย็น และใช้ในการจัดกิจกรรมอื่นๆ สืบต่อไป
อ่าครูวิชัยโดมนี้สร้างราคาเท่าไหร่ครับ
พอระดมทุนมาได้ล้านกว่าบาทครับ
ครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอฝากคณะครูเรา ว่าเราเป็นครูตลอดชีวิต ขอให้เป็นครูตลอดชีวิตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อย่าเป็นแค่ชั่วโมงสอนนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขตลอดไป ผมเกษียณแล้วนะ
ยินดีด้วยค่ะ